สวัสดีครับพบกับผมมาแล้วนะครับกับอาจารย์เชนชัดเจนกับดวงชะตาในวันนี้นะครับดวงชะตาในวันนี้เป็นยังไงเดี๋ยวมาดูครับดวงชะตาที่เกิดวันจันทร์เป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันครับโหมีจินตนาการเก่งมีจินตนาการดี เป็นที่รักของทุกคนนะครับ แต่ตอนนี้ให้ระวัง ถูกตำหนิติเตียน ถูกแบบเหน็บแนมถูกต่อว่าโอ้ยเครียดนะ อาจจะล้มป่วยได้นะ ระวังเรื่องล้มป่วยนะอาจจะล้มป่วยได้นะครับในเร็วๆนี้นะให้ดูแลสุขภาพตัวคุณเองด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคนวันจันทร์ในวันนี้นะไม่ต้องกังวลนะครับคุณสามารถที่จะผ่านไปได้แน่นอนแล้วก็จะนอนสมหน่อย 2-3 วันครับคนจันทร์ครับ ดวงชะตาที่เกิดวันอังคารเป็นไงเราไปดูครับเป็นผู้มีอำนาจยิ่งใหญ่เป็นศูนย์กลางจักรวาลศูนย์กลางของผู้ร่วมอุดมการณ์ศูนย์กลางของลูกน้อง ตรงนี้ชิลๆครับมองโลกในแง่ดีสบายๆนะเพราะอะไรเพราะคุณเป็นคนจิตใจอบอ้อมอารีคอยช่วยเหลือคนอื่นนะคอยสนับสนุนคนอื่นมีอะไรก็ช่วยแบ่งเบาภาระผ่อนผันได้นะคนวันอังคารวันนี้เป็นที่พึ่งของคนหลายๆคนเลยนะครับคนวันอังคารครับ ดวงชะตาคนที่เกิดวันพุธเป็นยังไงเราไปดูกันครับมีเสน่ห์วันนี้ ดูดีน่าดูนะมีเสน่ห์ไปไหนก็มีแต่คนมองเหลียวหลังเลยนะไม่ใช่ไม่ได้รูดซิปนะมองว่าคุณมีเสน่ห์มากนะครับในวันนี้แต่ตัวคุณเองอ่ะเป็นคนที่แบบเขาเรียกว่าชอบเตาะ ลันลากับทุกคนไม่ได้แรดนะลันลาแบบครับผมค่ะพี่ค่ะเป็นไงอู้อย่างงู้นอย่างงี้กระลุงก็หนิงแต่ตัวเองไม่ได้คิดอะไรหรอกฮะเป็นคนที่ friendly นะครับ friendly เกินไป friendly เกินไปจะมีความทุกข์ได้นะระวัง friendly เกินไปทำให้คุณมีความทุกข์ทำให้คนรักของคุณหรือทำให้คนที่เขาชอบพอคุณเขาหึงหวงคุณได้นะครับนะคนวันพุธนี้เตาะคนอื่นมากเลยนะเห็นใจคนที่ก็แอบชอบหน่อย คนพุธครับดวงชะตาที่เกิดวันพุธกลางคืนเป็นไงเรามาดูกันครับมีโอกาสที่จะทำเรื่องใหญ่ได้นะมีเรื่องใหญ่มาให้ทำนะครับช่วงนี้มีเรื่องใหญ่ให้คุณทำนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับทางด้านคดีความนะครับถ้าคุณเป็นทนายความหรือคนที่ทำงานกฎหมายในเรื่องนี้ให้คุณกับคุณนะมีเรื่องใหญ่มีโปรเจกต์ใหญ่คุณไม่ต้องกลัวนะมีคนขู่คนมีคนอะไรคุณไม่ต้องกลัวฮะคุณพอดวงแข็งเรื่องนี้ผมแนะนำให้คุณรับนะทำเลยงานครั้งนี้นะครับจะเป็นผลดีต่อคุณนะครับคุณจะได้ผลตอบแทนที่ค่อนข้างสูงเลยล่ะ คนพุธคืนครับ ดวงชะตาที่เกิดวันพฤหัสเป็นยังไงเรามาดูกันครับแหมจะมีลาภลอยลาภที่ได้มาอย่างราบรื่นส่งงานกำไรดีนะสมมุติว่าตั้งใจว่าสัก 3,000 ลองเรียกสัก 4,000 นี่เขาสู้ไหมสู้เว้ย เขาสู้คุณช่วงนี้นะเรื่องงานเกี่ยวกับเรื่องให้คุณในด้านการเซ็นสัญญานะครับการที่คุณได้ตกลงร่วมมืองานกับใครเนี่ยช่วงนี้ดีมากเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้นะคุณวันพฤหัสนะโกยได้โกยนะและอีกอย่างหนึ่งนะครับมีโอกาสนะครับมีโอกาสที่จะได้กลับไปภูมิลำเนาไปเที่ยวต่างจังหวัดกลับไปบ้านเก่าไปดูแลบ้านเก่าหรือได้ไปเยี่ยมญาติเก่าๆหรือมีญาติเก่าๆมาหานะครับคนวันพฤหัสช่วงนี้ ดวงเฮงนะรีบโกยนะครับมีช่วงให้โกยโกยเลยครับคนพฤหัสครับดวงชะตาคนที่เกิดวันศุกร์เป็นยังไงเรามาดูกันครับ ตามเวรตามกรรมตอนนี้นะทำอะไรไปก็จะได้รับผลอย่างนั้นนะครับ แต่สิ่งที่คุณทำออกไปอ่ะแม่งดีมากเลยมันดีมากๆการที่คุณเคยช่วยเหลือใครการที่คุณได้ทำอะไรไปการที่คุณมีจิตอาสากับใครไปไม่ได้ผลดีกับคุณนะตอนนี้นะคุณได้รับการโปรโมทในเรื่องการงานมีได้รับผู้ใหญ่แนะนำผู้ใหญ่เห็นค่ากับคุณผู้ใหญ่เอ็นดูกับคุณนะครับตอนนี้ดีมากๆเลยให้คุณทางด้านผู้ใหญ่นะครับไปคุณทางด้านชื่อเสียงนะให้คุณทางด้านการเจรจาการค้าการขายเดินทางพบปะผู้คนนะครับงานเซลล์ดีงานราชการดีนะครับงานดีลงานขายงานทางด้านองค์กรดีนะครับดังนั้นคนวันศุกร์นี้ดวงเฮงครับวันศุกร์ครับ ดวงชะตาคนที่เกิดวันเสาร์เป็นยังไงเรามาดูครับติดมีความเป็นตัวเองสูง จะทำอะไรนี่แบบ สวยเลิศชัดยิ่งฉันมีความเป็นตัวฉันเองสูงฉันไม่ได้ฟังใครง่ายๆนะคุณต้องฟังฉันในไอเดียฉันเป็นอย่างนี้แล้วคุณจะซื้อความสามารถของฉันคุณต้องซื้อไอเดียฉันทั้งหมดนะครับแต่ตอนนี้คุณก็พยายามอยู่หรอกพยายามที่จะนำเสนอโปรเจกต์ของคุณพยายามที่จะนำเสนอความเป็นตัวเองของคุณคุณพยายามที่จะนำเสนองานศิลปะของคุณนะครับตอนนี้คุณกำลังพยายามนำเสนอโปรเจกต์ให้ทุกคนได้เห็นว่านี่คือฝีมือฉันนี่คือลายเซ็นของฉันนี่คือไอเดียของฉันนะแต่ไอเดียของคุณอันนี้ขายได้นะครับขายได้ทำให้คุณเรียกว่าได้มีทรัพย์สมบัติกลับมาได้มีรายได้เพิ่มเติมกลับมาครับได้มีช่องทางการทำมาหากินเพิ่มเติมกลับมานะครับยินดีด้วยครับคุณวันเสาร์ครับ ดวงชะตาผู้ที่เกิดวันอาทิตย์เป็นยังไงเรามาดูกันครับ ขอความช่วยเหลือช่วงนี้ นะ ขอความช่วยเหลือถึงแม้ว่าคุณจะเป็นระดับหัวหน้างานเป็นคนที่มีแต่คนเขายำเกรงคุณนะเป็นแต่คนที่เรียกว่ามีแต่คนมาพึ่งพาคุณแต่ไม่มีใครรู้นะฮะว่าคุณอ่ะแม่งโคตรนะคุณแม่งแบบด้วยความที่เป็นลูกพี่อ่ะ นะครับด้วยความที่เป็นลูกพี่เนี่ยคุณก็แบบแสดงความอ่อนแอให้ลูกน้องเห็นไม่ได้นะแต่จริงๆโอ้โหคิดในใจเหนื่อยชิบหายใครก็ได้มาช่วยกูทีนะบอกลูกน้องไปเลยไม่ต้องวางท่านะครับว่าเฮ้ยแบ่งภาระกูไปหน่อยเว้ยเฮ้ยช่วยกูหน่อยเว้ยอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นช่วยกันครับจะได้จบงานไวๆครับกับวันอาทิตย์ครับ